ภาพสะท้อนในกระจกของน้องๆสองทีมนั้นมีความน่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการที่จะทำให้เห็นได้มากที่สุดทำยังไงอันนี้คือเทียนนะครับที่เป็นวัตถุนะครับแล้วกระจกอีกหนึ่งบานนะครับตั้งไว้ข้างหน้าเทียนอย่างนี้นะครับอีกบานหนึ่งอยู่ข้างหลังเทียนอ้าวเด็กๆเข้ามาดูกันเห็นเป็นไงครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
เห็นไหมครับ
การสะท้อนการกลับไปกลับมาของกระจกเป็นคำอธิบายของการทดลองนี้ครับ เมื่อเรานำวัตถุไปวางระหว่างกระจกเงาระนาบ ภาพที่เกิดจากกระจกเงาระนาบบานหนึ่งถ้าอยู่หน้าแนวกระจกระนาบอีกบานหนึ่ง ภาพนั้นจะทำหน้าที่เป็นวัตถุทำให้เกิดการสะท้อนแสงครั้งที่สองเกิดภาพที่สองขึ้น โดยระยะภาพก็ยังคงเท่ากับระยะวัตถุ และถ้าภาพทั้งสองยังอยู่หน้าแนวกระจกเงาระนาบบานแรกอีก ภาพนั้นจะทำหน้าที่เป็นวัตถุในการสะท้อนต่อไปอีกกลับไปกลับมาระหว่างกระจกสองบานจนกว่าภาพไปอยู่หลังแนวกระจก จึงจะไม่มีการสะท้อนทำให้เกิดภาพอีกนั่นเอง
อันนี้เป็นลักษณะที่เรามีอยู่สองบานแต่เมื่อกี้พวกเรามีคนละกี่บานครับ
สามบาน
คราวนี้ครับเราดูอุปกรณ์กันอยู่ดีกว่านะฮะพี่ก๊อฟก็จะเลือกใช้ลักษณะนี้นี่แผ่นอย่างนี้นะครับวางไว้ที่ข้างล่างแบบนี้เลย เอาวัตถุตรงนี้วางไว้ตรงกลาง ให้มันติดอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ ทำให้ได้มุมเก้าสิบองศานะครับวางในลักษณะนี้เลย นี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เด็กๆครับลองมาส่องตรงนี้เลยครับมา
เยอะ ชัด
มีอยู่กี่เล่มครับ
นับไม่ได้นับไม่ได้
นับได้ไหม
ไม่ได้